ผมเลย คนใส่เสื้อสีฟ้านะครับเป็นคนโพแท็กซี่นะครับยิงต่อหน้าผมอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ส่วนผมโดนลูกแบงค์ที่ขานะครับ ยิงต่อหน้าผมเลยครับ ยิงมาจากดาดฟ้านะครับ
อย่างนี้แล้วนักท่องเที่ยวเขามีตรงนี้แม่งขว้างระเบิด
ยิงล้มต่อหน้าต่อตาเลยครับ
น้อยๆยิงกลับไป มันกลับแล้วตั้งแต่เสียงระเบิดดังตั้งแต่
ลงมาสองลูกลูกแรกลงแถวนี้อีกลูกหนึ่งลงตรงนี้เสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารก็ล้ม
พวกทหารมันยิงกันเองมั้งเออผมว่าแถวข้างหลังอ่ะ
แต่ผมเห็นผมเห็นชุดทหารเป็นใส่ชุดทหารแล้วคลุมคลุมเสื้อดำผมก็ชี้ว่าเฮ้ยคนนี้มันยิงไม่ใช่ไม่ใช่ทหารยิงมามันยิงจากทางนู้นมาทางนี้แต่ว่าเป็นชุดทหารเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะพูดทำไม มึงจะพูดทำไมแล้วเขาก็พากันกันออกไปเลย นี่ตรงนี้
สรุปแล้วคือยิงกันเอง
ผมไม่รู้ยิงกันเองผมไม่รู้ว่าชุดนั้นมันชุดไหน
พลาดพลาดโดนกันเองใช่ไม่ใช่ พี่อย่างนี้มันมีมันมีหลายมันเอาง่ายพี่
เออเราไม่รู้ว่าชุดนั้นคือชุดไหน
มันมีสองกลุ่มไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีสองกลุ่มสองแยกต้องเข้าใจนะ
เออแต่ผมมาอยู่ตรงนู้นตอนที่ยิงอะผมอยู่ตรงตึกนี้ พอมันยิงลูกจริงเห็นว่ายิงลูกจริงแล้วมีทหารล้มแล้วก็มีพวกเราตรงนู้นนอนอยู่สองคนเรียกอีกคนหนึ่งที่ผมหิ้วหิ้วหิ้วออกไปเนี่ยเลือดยังอยู่ที่ขาเลยคือโดนยิงที่ก้นนี่ เขากำลังจะวิ่งออกแต่ไม่รู้ว่าลูกกระสุนมาทางนี้แหละเพราะเขากำลังจะวิ่งออกแล้วเขาโดนยิงที่ก้นตรงนี้ผมก็ไปอุ้มเขาออกไปแล้วถึงไปเห็นไอ้ไอ้คนไอ้คนนั้นมันยิงอีกทีนึง
ไป